ร้อยสามสิบสาม เก้าสิบเอ็ด ก็ถือว่ายังสูงอยู่ หลายๆท่านอาจจะงงนะครับว่าวันๆเนี่ยผมทำอะไรนะครับ งานหลักของผมนะครับก็คือธุรกิจของที่บ้านนะครับ เป็นเครื่องสำอางสมุนไพรยี่ห้อ Beauty by Herb และครั้นี้เนี่ยก็มีช่อง YouTube Beauty by Herb เพราะนั้นเนี่ยหน้าที่หลักของผมนะ ก็คือทำวิดีโอให้กับช่อง Beauty by Herb นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็เดี๋ยวจะอัพคลิปใหม่หนึ่งคลิปเกี่ยวกับวิธีการกำจัดขนรักแร้ด้วยตัวเองครับผม โอเค วันนี้ก็ตัดสินใจว่าเออต้องลองออกกำลังกายดูบ้างนะครับ เผื่อว่าจะช่วยในเรื่องการลดความดันโลหิตลงได้ คือทุกวันพุธเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ เราจะมีอีเวนต์นะครับกับ Training with Jack เป็นการปั่นกระชับมิตร ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะปั่นได้ฟรีสไตล์นะครับ จะปั่นเร็วปั่นช้าได้หมดเพราะสดชื่น วันนี้เส้นทางเป็นเส้นทางภูเขานะครับ อ่า มีการปีนพอสมควร พอได้เรียกว่าฝึกกำลังขาในการปีนเขา ซึ่งวันนี้ก่อนปั่นเนี่ยผมก็ได้เช็คความดันแล้วนะครับ ได้ หนึ่งร้อยสามสิบสาม เก้าสิบเอ็ด ก็ถือว่ายังสูงอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยเข้ามาปั่นในโซนที่สองนะครับ แบบว่าเผื่อว่าจะช่วยลดความดันโลหิตลงได้บ้าง เดี๋ยวก่อนนอนคืนนี้ เดี๋ยวผมจะลองเช็คความดันดูอีก แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับ